ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้านะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ 18 ผู้ที่อยู่เบื้องหลังชัยชนะ ในพระธรรมบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเรา แล้วก็เราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านและคิดชีวิตเปลี่ยนและทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ อ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวัน ชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง ดีขึ้นในทุกๆด้าน ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เราจะมาอ่านด้วยกันนะครับ บทเพลงขอบพระคุณพระเจ้า เนื่องด้วยชัยชนะ กษัตริย์ดาวิดได้ บันทึกได้ บรรยายเป็นบทเพลงถึงชัยชนะที่พระเจ้าประทานให้ เราจะอ่านด้วยกันนะพี่น้องเมื่ออ่านก็คิดใคร่ครวญแล้วก็ สังเกตดูว่าจุดไหนที่เป็นถ้อยคำที่ พระเจ้าแตะต้องสัมผัสเราเป็นพิเศษนะครับ ดาวิดทูลว่า ข้าแต่พระยาเวห์ผู้ทรงเป็นกำลังของข้าพระองค์ ข้าพระองค์รักพระองค์ พระยาเวห์ทรงเป็นศิลา ป้อมปราการ และผู้ช่วยกู้ของข้าพเจ้า ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้าเป็นศิลาซึ่งข้าพเจ้าลี้ภัย ทรงเป็นโล่ เป็นพลังแห่งความรอด เป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ และพระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากศัตรู บ่วงมรณาล้อมข้าพเจ้าไว้ กระแสแห่งความหายนะท่วมทับข้าพเจ้า สายใยของแดนคนตายพันตัวข้าพเจ้า บ่วงมัจจุราช อยู่ต่อหน้าข้าพเจ้า เมื่อมีความทุกข์ลำบากข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ข้าพเจ้าทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าของข้าพเจ้า จากพระวิหารของพระองค์ พระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพเจ้า และเสียงร้องของ ขอไปแล้วและเสียงร้องของข้าพเจ้าได้ยินไปถึงพระกรรณของพระองค์ แล้วแผ่นดินก็สั่นสะเทือนและโคลงเคลง รากฐานของภูเขาก็สั่นไหว ด้วย และสั่นสะเทือนเพราะพระองค์กริ้ว ควันออกไปตามช่องพระนาสิกของพระองค์ และเพลิงผลาญออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ถ่านก็ติดเปลวไฟนั้น พระองค์ทรงโน้มฟ้าสวรรค์ลงด้วย และเสด็จลงมา ความมืดทึบอยู่ใต้พระบาทของพระองค์ พระองค์ทรงเครูบตนหนึ่ง เครูบก็เป็นทูตสวรรค์นะ แล้วทรงเหาะไป พระองค์เสด็จไปอย่างรวดเร็ว โดยปีก ของเมฆ ขอไปด้วยปีกของลม พระองค์ทรงทำให้ความมืดปกคลุมพระองค์ไว้ ให้เมฆมืดที่อุ้มน้ำเป็นปรำของพระองค์ มีลูกเห็บและถ่านเพลิงแตกออกมาทะลุเมฆ จากความสว่างสุขใสข้างหน้าพระองค์ พระยาเวห์ทรง คำรนคลืนคลั่น ในฟ้าสวรรค์ และองค์ผู้สูงสุดก็เปล่งพระสุรเสียง เป็นลูกเห็บและถ่านเพลิง พระองค์ทรงแผลงศร ทำให้พวกเขากระจัดกระจาย พระองค์ทรงพุ่งสายฟ้าออกไปทำให้พวกเขาแตกหนี แล้วก้นทะเลก็ปรากฏ อีกทั้งรากฐานของพิภพก็เผยโฉม เมื่อพระองค์ทรงกำราบมัน ข้าแต่พระยาเวห์ ด้วยลมที่พวยพุ่งจากช่องพระนาสิกของพระองค์ พระองค์ทรงเอื้อมมาจากที่สูง ทรงจับข้าพเจ้า ทรงดึงข้าพเจ้าออกมาจากน้ำมากหลาย พระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าให้พ้นจากศัตรูเข้มแข็ง และจากบรรดาผู้ที่เกลียดชังข้าพเจ้า เพราะพวกเขาแข็งแรงกว่าข้าพเจ้ายิ่งนัก พวกเขาปะทะข้าพเจ้าในวันที่ข้าพเจ้าประสบภัยพิบัติ แต่พระยาเวห์ทรงเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าออกมายังที่กว้างใหญ่ และทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าไว้เพราะพระองค์ทอพระทัยขออภัย เพราะพระองค์พอพระทัยข้าพเจ้า พระยาเวห์ประทานรางวัลแก่ข้าพเจ้าตามความชอบธรรมของข้าพเจ้า พระองค์ทรงตอบแทนข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าเป็นคนมือสะอาด เพราะข้าพเจ้ารักษาพระมันคาของพระยาเวห์และไม่ได้ทำบาปโดยหันจากพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะกฎหมายทั้งสิ้นของ พระองค์อยู่ต่อหน้าข้าพเจ้า และข้าพเจ้าไม่ได้ผลักกฎเกณฑ์ของพระองค์ไปเลย ข้าพเจ้าไร้ตำหนิต่อพระองค์ และข้าพเจ้ารักษาตัวไว้ไม่ทำชั่ว เพราะฉะนั้นพระยาเวห์จึงทรงตอบแทนข้าพเจ้าตามความชอบธรรมของข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าเป็นคนมือสะอาดในสายพระเนตรของพระองค์ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ว่าซื่อสัตย์ต่อผู้ที่ซื่อสัตย์ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ว่าไร้ตำหนิต่อผู้ที่ไร้ตำหนิ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์บริสุทธิ์ต่อผู้ที่บริสุทธิ์ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ เป็นปฏิปักษ์ต่อผู้ที่คดโกง เพราะพระองค์ทรงช่วยประชาชนที่ถ่อมตัวให้รอด แต่ดวงตาที่หยิ่งยโสนั้นพระองค์ทรงทำให้ต่ำลง เพราะพระองค์ทรงจุดตะเกียงของข้าพระองค์ พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ทรงทำความมืดของข้าพระองค์ให้สว่าง เพราะโดยพระองค์ข้าพระองค์ตะลุยกองทัพได้และโดยพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์กระโดดข้ามกำแพงได้ สำหรับพระเจ้าพระองค์นี้ พระมันคาของพระองค์ไร้ตำหนิ พระดำรัสของพระยาเวห์พิสุทธิ์จนเห็นจริงแล้ว พระองค์ทรงเป็นโล่ของทุกคนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ เพราะผู้ใดเป็นพระเจ้านอกจากพระยาเวห์ และผู้ใดเล่าเป็นพระศิลาเว้นแต่พระเจ้าของพวกเรา คือพระเจ้าผู้ทรงทำให้ข้าพเจ้าแข็งแรง และทรงทำให้ทางของข้าพเจ้าปลอดภัย พระองค์ทรงทำให้เท้าของข้าพเจ้าเหมือนอย่างตีนกวางตัวเมีย และทรงวางข้าพเจ้าไว้บนที่สูง พระองค์ทรงฝึกมือข้าพเจ้าให้ทำสงคราม แขนข้าพเจ้าจึงโกงคันธนูทองสำริดได้ พระองค์ประทานโล่แห่งความรอดของพระองค์แก่ข้าพระองค์ และพระหัตถ์ขวา ของพระองค์ ค้ำจุนข้าพระองค์ และการถ่อมพระองค์ลงก็ทำให้ข้าพระองค์เป็นใหญ่ขึ้น พระองค์ประทานที่กว้างขวางสำหรับย่างเท้าของข้าพระองค์ เท้าของข้าพระองค์จึงไม่พลาด ข้าพระองค์ไล่ตามพวกศัตรูของข้าพระองค์ทัน และไม่หันกลับจนกว่าพวกเขาจะถูกผลาญเสียสิ้น ข้าพระองค์ได้แทงพวกเขาทะลุเขาจึงไม่สามารถลุกขึ้นอีก เขาล้มลงที่ใต้เท้าของข้าพระองค์ เพราะพระองค์ประทานกำลังแก่ข้าพระองค์เพื่อทำสงครามพระองค์ทรงทำให้บรรดาผู้ที่ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์สยบลงอย่างราบคาบ พระองค์ทรงทำให้บรรดาศัตรูของข้าพระองค์หันหลังให้ข้าพระองค์ และบรรดาผู้ที่เกลียดชังข้าพระองค์ ข้าพระองค์ก็ทำลายเสียสิ้น พวกเขาร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครช่วยให้รอดได้ เขาร้องทูลพระยาเวห์ แต่พระองค์มิได้ทรงตอบเขา ข้าพระองค์จึง ทุบเขา แหลกละเอียดอย่างผงคลีต่อหน้าลม ข้าพระองค์จึงโยนเขาออกไปเหมือนโคลนตามถนน พระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากการทะเลาะวิวาทกับประชาชน และทรงตั้งข้าพระองค์เป็นหัวหน้าของบรรดาประชาชาติ ชนชาติที่ข้าพระองค์ไม่เคยรู้จักก็ได้ปรนนิบัติข้าพระองค์ พอพวกเขาได้ยินถึงข้าพระองค์ เขาก็เชื่อฟัง คนต่างด้าวได้มาหมอบกราบต่อข้าพระองค์ คนต่างด้าวนั้นเสียขวัญ และตัวสั่นออกมาจากที่กำบังแข็งแกร่งของเขา พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่และพระศิลาของข้าพระองค์เป็นที่ควรสรรเสริญ พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์เป็นที่ยกย่อง คือพระเจ้าผู้ทรงแก้แค้นให้ข้าพระองค์ และทรงปราบปรามชนชาติทั้งหลายให้อยู่ภายใต้อำนาจของข้าพระองค์ ผู้ทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากศัตรู แน่ทีเดียวพระองค์ทรงยกข้าพระองค์ขึ้นเหนือบรรดาผู้ที่ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์ พระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากคนโหดร้าย เพราะฉะนั้น ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์จึงยกย่องพระองค์ท่ามกลางบรรดาประชาชาติและร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ พระองค์ประทานชัยชนะยิ่งใหญ่แก่กษัตริย์ของพระองค์ และทรงสำแดงความรักมั่นคงแก่ผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้นั้น คือดาวิดและพงศ์พันธุ์ของท่านเป็นนิจอาเมน50ข้อนะบทนี้บทที่18พี่น้องครับนี่คือบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าแล้วก็ยกย่องพระนามของพระองค์ของดาวิดเมื่อพระเจ้าทรงช่วยให้เขาพ้นภัยแล้วก็มีชัยชนะ เมื่อดาวิดได้มีชัยชนะ สิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือ ดาวิดได้ บันทึกเป็นคำ เป็นบทเพลงเป็นบทกวีแล้วก็ร้องสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องเมื่อเรา ได้ผ่านสถานการณ์ยากลำบากผ่านสถานการณ์ร้ายๆผ่านสถานการณ์ที่เป็นปัญหาหรือเรารู้สึกว่าถึงทางตันแต่เมื่อพระเจ้าทรงช่วยเราแล้วก็นำเรา เราได้สรรเสริญพระเจ้า เอเมนไหมครับเราขอบพระคุณพระเจ้า เรายกย่องพระนามของพระองค์ เราถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ด้วยการถ่อมตัวลงด้วยการเชื่อฟังนะ พระเจ้าทรงนำกษัตริย์ดาวิดในขณะที่เขาเผชิญกับการข่มเหงเผชิญกับการโจมตีแล้วก็ในช่วงหลังที่ยากลำบาก ดาวิดอธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้า และดาวิดไม่ได้พึ่งกำลังของตัวเอง ไม่ได้พึ่ง มนุษย์ไม่ได้พึ่งวัตถุสิ่งของหรือไม่ได้ ทำร้ายตอบนะเมื่อมีการข่มเหงมาดาวิดไม่ได้ต่อสู้กลับไปด้วยสิ่งชั่วร้ายใดๆทั้งสิ้น และสิ่งนี้ก็เป็นเหตุให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า พี่น้องเมื่อเราเจอสถานการณ์ยากลำบาก ให้เราเอาแบบอย่างของดาวิดเป็นแบบอย่างในการเผชิญกับสถานการณ์ยากลำบากนั้นเอเมนไหมครับอธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลพระเจ้า ไม่รู้จะไปต่ออย่างไรคุกเข่าลงอธิษฐานกับพระเจ้า ไม่รู้จะไปซ้ายหรือไปขวาคุกเข่าลงอธิษฐานกับพระเจ้าร้องทูลกับพระเจ้า ผมไม่รู้ว่าจะ เผชิญกับสถานการณ์นี้แบบไหนด้วยวิธีไหนไม่รู้เลยจริงๆ พึ่งพระเจ้าเท่านั้น และพระองค์จะนำพา พระองค์ทรงนำพากษัตริย์ดาวิดให้ มีชัยชนะแล้วก็เป็นที่ ยกย่องของบรรดาประชาชาติเป็นที่เคารพนับถือของผู้คนมากมาย พระองค์ทรงนำดาวิดอย่างไรผมเชื่อว่าพระองค์ทรงนำพี่น้องอย่างนั้นด้วยเช่นเดียวกัน เอเมนไหมครับพระองค์จะนำเราให้ผ่านสถานการณ์ต่างๆถ้าเรามีความเชื่อแล้วก็วางใจในพระองค์ ในพระธรรมของพระองค์นี่ ดาวิดได้บอกว่าที่พระเจ้าทรงช่วยแล้วก็พระองค์ทรงนำเป็นเพราะ ความชอบธรรมของ ดาวิด เพราะความชอบธรรมของดาวิด ดาวิดได้พูดแบบนี้นั่นหมายความว่าคือสิ่งที่ดาวิดอยู่ในทางชอบธรรมไม่ใช่ด้วยกำลังสติปัญญาหรือความเป็นมนุษย์เลยแต่ด้วยพระเจ้าการช่วยกู้การทรงนำของพระเจ้าดาวิดจึงได้อยู่ในความชอบธรรมในพันธสัญญาใหม่เราอยู่ในพันธสัญญาใหม่ของพระเจ้าซึ่งเรามีความชอบธรรมไม่ใช่ด้วยการทำดีของเราด้วยกำลังความสามารถสติปัญญาหรือการทำบุญทำทานของเราแต่ด้วยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรง ลงมาสิ้นพระชนม์ไถ่โทษบาปให้กับเราที่ไม้กางเขนด้วยความเชื่อนี้ทำให้เรา ได้เป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า เอเมนไหมครับฉะนั้นในความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ที่มีในชีวิตของเราเราอธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าพระเจ้าทรงโปรดปรานและพระองค์ทรงพอพระทัย พระองค์ทรงในพระคำของพระเจ้าได้บอกกับเราว่า พระองค์ทรงเป็นผู้สัตย์ซื่อต่อผู้ที่สัตย์ซื่อต่อพระองค์ ถ้าเราสัตย์ซื่อต่อพระองค์เราจะเห็นความสัตย์ซื่ออันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าปรากฏ นะเมื่อเราเชื่อฟังพระองค์พระองค์จะประทานการทรงนำให้ไปสู่เป้าหมายไปสู่ความสำเร็จ เราทำในสิ่งที่เราต้องทำและพระองค์จะประทาน สิ่งที่เป็นพระสัญญาของพระองค์ให้กับเรา เอเมนไหมครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมแล้วก็นำพา ในพระธรรมของพระเจ้า ดาวิดได้บรรยายว่าเขาต่อสู้กับศัตรูที่โจมตีเขาซึ่งเป็นผู้ที่มีกำลังมากกว่าเขา นะ เขามีชัยชนะแล้วก็เขาสามารถที่จะปราบศัตรูเนี่ย ได้อย่างราบคาบเลย นะ โดยรูปร่างของดาวิดเองเนี่ยเป็นคนร่างเล็ก ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลยนะครับ แล้วก็ <laughs> อาจจะเป็นคนที่ ผอมแห้งแรงน้อยอะไรเงี้ยนะครับก็คือรูปร่างไม่ใหญ่นะไม่ใช่กำยำไม่ใช่เป็นคนล่ำบึกแต่เขามีกำลังที่มาจากพระเจ้าในการต่อสู้กับศัตรู พี่น้องเรามีกำลังจำกัด เห็นไหมครับ แต่พระเจ้าที่อยู่กับเราที่สถิตอยู่กับเราเป็นพระเจ้าที่ไม่จำกัดใดๆในพระธรรมของพระเจ้า ได้บรรยายบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ทอดพระเนตร และพระองค์ทรงสดับฟังคำอธิษฐานและพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานและพระองค์ทรงมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง ในพระธรรมของพระเจ้าถูกบรรยายว่าพระเจ้ามา ตามคลื่นลมนะ มาเหมือนเสียงฟ้าร้อง นะครับมา แบบ ตาเนี่ยมองไม่เห็นนะมาในความมืดมาในเมฆ พระเจ้าจะมาในรูปแบบไหนไม่รู้แต่ว่า พระเจ้ามาแน่นอน พระเจ้าตอบแน่นอน นะและพระเจ้า พระธรรมของพระเจ้าที่เราอ่านบรรยายว่า พระเจ้าทรงช่วยนะดาวิดใช้คำนี้ก็คือ ช่วยให้พ้นจากน้ำมากหลาย คลื่นมรสุมเราคือเหมือนกับจมน้ำอยู่เราก็ไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ลอยตุ้มป่องตุ้มป่องไม่รู้จะจมตอนไหนแล้วก็ไม่รู้จะหมดแรงตอนไหนแต่พระเจ้าช่วยกู้ ยกเอาดาวิดเนี่ยออกจากน้ำพี่น้องครับ น้ำในพระธรรมของพระเจ้าเนี่ย เล็งถึงปัญหา วิกฤต คลื่นมรสุมชีวิตที่ ปะทะชีวิตของเรา ดังนั้นปัญหาเหล่านี้มันพร้อมที่จะจมชีวิตของเราได้ตลอดเวลามันพร้อมที่จะทำให้ชีวิตของเรา นั้นจบลงได้ตลอดเวลา แต่พระเจ้าผู้ทรงเป็นศิลามั่นคงพระเจ้าผู้ทรงทอดพระเนตรพระองค์ทรง พร้อมที่จะช่วย กู้เราออกจากปัญหาเหล่านั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลพระเจ้าแล้วก็รอคอยพระเจ้าพึ่งพระเจ้าเท่านั้น แล้วเราก็จะเห็นการช่วยกู้ของพระเจ้า ให้เราพ้นจากปัญหา ที่เรา เผชิญอยู่ในเวลานี้นะครับ ในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดเลย ที่ยิ่งใหญ่เท่ากับพระเจ้าพระยาเวห์พระเยซูคริสต์ ไม่มีผู้ใดที่จะช่วยเราให้พ้นจาก ปัญหา ได้นอกจากพระองค์ กษัตริย์ดาวิดจึงบอกว่าฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงยกย่องพระเจ้าข้าพเจ้าจึงขอบคุณพระเจ้าข้าพเจ้าจึงสรรเสริญพระเจ้าข้าพเจ้าจึงอยู่เพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้ายำเกรงพระเจ้าสำแดง พระลักษณะของพระเจ้า พระองค์ประทานชัยชนะยิ่งใหญ่แก่กษัตริย์ พระองค์ทรงประทาน ชัยชนะแล้วก็ทำให้ดาวิดกลายเป็นผู้นำไม่เพียงแค่ในประเทศอิสราเอลแต่เป็นผู้นำระดับนานาชาติ ผู้คนได้เข้ามาแล้วก็ ยกย่องสรรเสริญ พระนาม ยกย่องสรรเสริญดาวิด ดาวิดได้ สรรเสริญพระเจ้ายกย่องพระนามของพระเจ้าเนื่องด้วยการช่วยกู้การประทานชัยชนะพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่บรรยายในพระธรรมของพระองค์มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า เมื่อได้ชัยชนะคุณรู้สึกอย่างไรคุณทำอย่างไร เมื่อพระเจ้านำเราให้มีชัยชนะผ่านอุปสรรคปัญหาบรรลุเป้าหมายสำเร็จแต่ละครั้งแต่ละช่วง เรารู้สึกยังไงและเราทำยังไง ผมเชื่อว่า เราดีใจ เรามีความสุขเราแฮปปี้นะครับเมื่อเรามีชัยชนะ และผู้ที่อยู่เบื้องหลังชัยชนะ นี่แหละคือผู้ที่เราจะต้อง สำนึกในพระคุณของพระองค์ ตอบสนอง พระประสงค์ของพระองค์เชื่อฟังพระองค์ยำเกรงพระองค์เหมือนกับ ที่ดาวิดได้ทำ เห็นไหมครับ จะสำนึกในพระคุณ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังชัยชนะ เสมอได้อย่างไร เราจะสำนึกในพระคุณความรักของพระเจ้าเสมอได้อย่างไรก็ต่อเมื่อเรา ผูกพันกับพระองค์ติดสนิทกับพระองค์เชื่อฟังพระองค์และพระองค์ทรงนำเราให้มีชัยชนะนั่นแหละเราจะสำนึกในพระคุณของพระองค์หลายครั้ง ผู้ที่พระเจ้าประทานชัยชนะแล้วก็ผ่านวิกฤตแล้วก็อุปสรรคต่างๆผ่านปัญหาอุปสรรคแล้วก็ได้ กลับมาสู่สภาพปกติ นะครับ หลายครั้ง เราลืมพระคุณพระเจ้าเราไม่ได้สำนึกในพระคุณของพระองค์แล้วก็ทำในสิ่งที่เป็นไปตามอำเภอใจของเรา เราไม่ได้เอาพระธรรมของพระเจ้าเป็นบรรทัดฐาน พี่น้องครับ เราไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะสำนึกในพระคุณของพระเจ้าเสมอก็ต่อเมื่อเรา ติดต่อสื่อสารกับพระเจ้าตลอดเวลาก็คืออธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็อ่านพระคำของพระเจ้าอยู่เสมอตลอดเวลาแล้วก็พึ่งพระองค์ทุกๆวัน ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระเยซูคริสต์นำพาในทุกๆวัน และเมื่อเราอยู่ใน การทรงสถิตของพระองค์ เราจะ ไม่ลืมที่จะ สำนึกในพระคุณของพระองค์ ตลอดชีวิตของเรา เอเมนนะครับ จะบอกทุกคน ให้ มารู้จักกับพระเยซูคริสต์พระเจ้ายกย่องพระนามของ พระองค์ได้อย่างไร เราจะทำให้ เราจะบอกคนรอบข้างคนอื่นที่จะมายกย่องพระนามของพระองค์แล้วก็ สรรเสริญพระนามของพระองค์ได้อย่างไรเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับแต่สิ่งที่เราทำได้ในวันนี้ก็คือ เราสำนึกในพระคุณของ พระเจ้าผู้นำเราให้มีชัยชนะ ผู้ทรงอยู่เบื้องหลังชัยชนะของเรา เมื่อเราอยู่ใน สำนึกในพระคุณของพระเจ้าเราก็อยู่ในแผนการและพระประสงค์ของพระองค์ชีวิตของเราก็สูงขึ้นมีความสุขแล้วก็ชื่นชมยินดี ชีวิตเราไปต่อ เมื่อนั้นคนรอบข้างก็จะเห็นและเมื่อเขาเห็นแล้วเขาเปิดใจเราก็มีโอกาสที่จะแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตของเราให้กับเขา เมื่อเขาเปิดใจฟังรับเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้พระองค์เข้ามาครอบครองเขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่ยกย่องพระนามของพระองค์ ด้วยเช่นเดียวกันเอเมนไหมครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดที่พระเจ้าประทานให้กับเราในวันนี้ และอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ สำหรับข้อคิดในเช้าวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะนำเราให้ เป็น ผู้ที่สำนึกในพระคุณความรักของพระองค์สำนึกใน การทรงนำให้มีชัยชนะเหนือปัญหาอุปสรรคเหนือการต่อสู้ทั้งหลาย ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราแล้วก็นำเราพระองค์เจ้าข้าเราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็ม ให้กับพวกเรา ทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์ออกไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป